ล้างทุกคันเลย เช็ดตรงข้างในนี้ด้วยเด้อเนี่ย มันไม่สะอาด คันนี้เดี๋ยวเอาไปโอนครับ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยว รอออเตอร์กลับมาจากญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่เกาหลี กลับไหมจะกลับวันไหนนบ กลับวันไหน
ไม่รู้สงกรานต์นี้น่าจะไม่ได้มา
ไม่ได้มาใช่ไหม สงกรานต์ได้มาไหม
ต้องถามดูก่อน
กลับจากเกาหลีก็ ต้องไปเอาเล่มก่อน ไปเอาเล่มแล้วก็โอนครับ โอนเป็นชื่อผมนะเพราะว่า ตอนออกให้ออกชื่ออา ผ่อนหมดแล้วครับ ผ่อนหมดไปเท่าไหร่วะ แสน เท่าไหร่วะ160,000หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองคำนวณดูนะว่าคันนี้จะหมดไปเท่าไหร่นะครับ ผมจ่ายงวด ไป <coughs> จ่ายไป12งวดงวดละ 6,688 บาท 80,256 บาทนะครับ แล้วก็ผมดาวไป 35,000 บาท 101,500ผ่อนปีเดียวครับหมดเลย <laughs> ต่อไปก็ ไม่เป็นหนี้ละ ต่อไปถ้าจะเอาอะไรซื้อสดดีกว่า <laughs> เหนื่อยมากครับ หาเงิน เดือนละ 6,000 กว่าบาท <laughs> ไหนจะรถดำเสียไหนจะอะไรกว่าจะหาได้ดี ใครว่าแบบเงินแค่เดือนละ 6,000 เอง วิ่งงาน อาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้ววิ่งงานอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันได้จริงครับแต่เงินอ่ะมันไม่ได้เลย <laughs> มันต้องรอ บางทีรอ จบงานบางทีก็รอเขา เจ้าของที่จ่ายตังอะไรบ้างนะครับ มันไม่ได้ว่าวิ่งปุ๊บได้ปั๊บนะครับไม่ใช่นะ ผ่อนเท่ากระบะเลยอ่ะ <laughs> เสร็จแล้ว แล้วก็ไปเอาเวฟเดี๋ยวจะไปเอาเวฟครับแต่คันนี้น่าจะไม่ได้เอากลับบ้านเพราะว่า ขี้เกียจขนไปขนมา เดี๋ยวผมจะไปเอาเวฟ มาเอาไปไหว้ เวฟก็ เกือบเสร็จแล้วนะครับเหลือเก็บ จุกจิกเยอะมากคันนั้น ความฝันเฉยๆทำไว้แบบ อย่างน้อยก็มีอ่ะ เวลาขับรถเล่นกับเพื่อนก็มีนะ เหลือเยอะอยู่ครับ เหลือเบาะ เหลือเก็บชุดสียก เก็บล้อ เก็บปั๊มเบรก เก็บอะไร โอ้โห ตอนนี้เวฟก็หมดไปประมาณเกือบ 40,000 นะครับ 40,000 <laughs> แล้วก็เหลือทำคันนั้นไม่มีทะเบียน มีแต่เล่ม จะเอาเข้าไปทำทะเบียนเลยครับ <coughs> แต่ผมไม่แน่ใจว่าคันนั้นมันจะผ่านไหมนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ต้องทำข้างนอกเอานะครับ ทำกับคนที่เขารับทำนะครับ แล้วให้เขาเอาไปทำให้นะครับ คันนั้นมัน คือผมซื้อมา มันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มีใบอะไรวะ ไม่มีเอกสารการโอนอะไรเลยอ่ะ ก็คือมีแต่เล่ม ผมก็ต้องไปตามอ่ะ ต้องตามนะครับ ต้องจ้างเขาตามเล่ม เอ้ย ตามเอกสาร เราน่าจะทำเองไม่ได้ครับ ต้องจ้างเขาทำ จ้างคนที่เขารับทำนะครับ เพื่อให้ไปตามหาเล่ม เอ้ย ตามหาเอกสารการโอน สำเนา สำเนาบัตร ต้องไปตามหาเอาสำเนาบัตรมา แล้วก็ให้เจ้าของเซ็นนะครับ ใครมีความรู้ก็บอกผมหน่อยนะครับ คันนั้นมันไม่มีสำเนาการโอน ผมซื้อมาก็คือมีแต่โครง มีแต่อะไรนะครับ ได้แต่เล่มกับโครงแล้วก็เครื่อง ชอบขับรถอะไรนบ
ฮะ
ชอบขับรถอะไร
ของพี่
ไอ้รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์
มอไซค์ ชอบทั้งสองอ่ะ
ไม่ขับรถ ขับรถยนต์ไปโรงเรียนเลย เดี๋ยวพี่จะเอามอเตอร์ไซค์มาไว้นี่ให้หมดเลย ให้เองขับแต่รถยนต์
ขับไม่ได้
ขับมอเตอร์ไซค์มันอันตราย ทำไมว่าขับไม่ได้
อืม
ขับได้
ขับได้แต่ที่จอดมันหายาก ถ้าจะจอดข้างนอกก็มันไม่ค่อยปลอดภัย
จอดในโรงเรียนแหละเนาะ
แต่ในโรงเรียนต้องไปขออนุญาตก่อนแล้วก็ต้องจ่ายเงินด้วยมั้ง
ก็จะเอารถกลับนะครับ นี่ กลับ3คัน น่าจะซูเปอร์เกตน่าจะกลับด้วยนะ กับน้องมะนาว รถผม แล้วก็นมเย็นนะครับ ผมจะเอากระบะไปด้วย แต่รถผมอะขับกลับ แต่2คันอะขึ้นโลเบตครับ ขึ้นโลเบตกลับ ก็ น่าจะ ขึ้นโรเบตก็น่าจะไม่โดนค่าปรับอะไรหรอกมั้ง <laughs> รถไม่ได้ขับบนถนนนะครับ ขึ้นโรเบตครับ เคลื่อนย้าย แต่รถผมขับกลับ ทำการเช็ดเรียบร้อยเลี่ยมเลยครับเป็นไงครับท่านผู้ชม เลี่ยมไหม ผมว่าดูได้นะ คัดซีเดี๋ยวคัดซีเอาสีดำมาพ่นเอาครับ มันยังไม่สวย โชคดีนะครับมีเครื่องอัดฉีดถ้าไม่มีเครื่องอัดฉีดนี่กว่าจะฉีดดินออกหมดนี่โอ้โห <laughs> ทั้งวันน่ะ ดู นี่เก็บรั่วซึมเรียบร้อยครับตรงนี้ ตอนนี้ที่รั่วก็น่าจะมี ไม่มีอะไรแล้วนะไม่มีอะไรรั่วแล้ว เบรกก็ไม่รั่วแล้ว หมดแล้ว หมดที่รั่วแล้วรถนี้ ล้างซุปเปอร์เกต กระบะ เดี๋ยวจะถอดบังฝุ่นออกอยู่ครับแต่ว่า รอซื้อก่อน เดี๋ยวต้องซื้อบังฝุ่นซุ่นชัยมาก่อนครับ ผมจะสั่งมาใส่ <laughs> บังฝุ่นเล็กนะครับ น่าจะใส่หลังไฟท้ายนี่แหละลงไป ก็น่าจะสวยนะ ถอดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วแหละของเนี้ยทำอะไรไม่ได้แล้วครับ พี่โดนอะไรวะเนี่ย อ๋อเสาปูนเมื่อคืนแน่นอนเลย เมื่อคืนผมไป ถ่ายรูปแล้วทีนี้กลับดึกไง ชนเสาปูน เสา รั้ว อ๋อนี่ไงน้ำยาล้างรถหาตั้งนาน น้ำมันก็เสีย <laughs> เกณฑ์น้ำมันเสียอีก ต้องไปทำแล้ว น้ำมันเต็มถังครับ แต่ว่าเกเสีย <laughs> ผมเอาเครื่องอัดฉีดยิงโอ้โห สีหลุดเลยครับ ไหนวะ หลุดเลยอะ เนี่ย อ่ะโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปรับครูโบก่อน ต้องพาครูโบไปส่งงานที่งานเครื่องเคลือบนะครับ